สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวสารทางการเมืองและก็สาระทางชุมชนครับคุณดวงพรนะ
สวัสดีครับพี่แมงฮะ
ครับฮะ
วันนี้ไม่รู้จะกลับบ้านถึงหรือเปล่านะครับวันนี้
ทำไมรถติดอ่ะ
เปล่าน้ำมันใกล้จะหมด
โอ้
รอเติมพรุ่งนี้รอบมึงกะว่าวันนี้
ไม่ต้องรอถ้ามันแดงแล้วเติมครึ่งถังก่อน
เนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยวันนี้จะประกาศลดราคาอีกนะ โดยคาดการณ์เอาพรุ่งนี้เช้าก็
ลดได้ไงราคาขายมันขึ้นแล้ววันนี้มันลดเมื่อวาน
ลดไงวันนี้จะลดอีกรอบนึง
<laughs> มันคือ ราคาขายต่างประเทศก็ขึ้นแล้ว
คือก็บอกว่าราคาขายต่างประเทศเนี่ยลดพอลดเนี่ยมันจะถึงเมืองไทยถึงจะลดไง2-3
อืม อืม
วันอ่ะ
อ่า
มันไม่ได้ทางนู้นประกาศแล้วลดนะไอ้ที่ประกาศ33เหรียญเนี่ย
แต่เมื่อวาน ลดแล้วไง
ต้องลด
เมื่อวานลดให้แล้ว
วันลดหมดวันลดของวันนู้น
<laughs> เมื่อวานลดแล้ว
ของ 33ไม่ยังไม่ลด
อืม เออ
ก็ยังทะเลาะกันไม่หายนะระหว่างรัสเซียกับ ซาอุดิอาระเบียนะครับ
คือรัสเซียเนี่ยไม่ยอมลดกำลังการผลิต
เขาก็จริงๆก็บอกว่ามันเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่
อืม
ก็คือจะเต็มอัตราแล้วของรัสเซียเหลือไม่กี่แสน
<laughs> ก็
เหรียญ
กูไม่ยอมอ่ะ <laughs> กูไม่ยอม จะผลิตอ่ะ
แต่ว่า ซาอุเขาก็บอกว่านี่จะเพิ่มเดือนเมษาจะเพิ่มเป็น10กว่าล้านเหรียญตอน10กว่าล้านบาร์เรลตอนนี้มันอยู่9ล้านกว่า
อืม อืม
ก็สงครามดีแล้วสงครามแต่ว่าสงครามน้ำมันสงครามราคาน้ำมันดีแต่ว่าชาวบ้านได้ใช้ของถูกแต่ว่าเมืองไทยมันลดไม่เท่าไหร่นะจริงๆจาก60เหลือ33มันควรจะลดเท่าไหร่
อืม
เอาหักภาษีไป7บาทนะ
โอ้
จะเหลือ
60อะไร
60เหรียญก่อนหน้านี้สักอาทิตย์ที่แล้ว60เหรียญตอนนี้มันเหลือ33เหรียญอะ
อืม
มันควรจะลดเหลือเท่าไหร่
มันลดลงมา50%อ่ะ
ประมาณ 50% คือ 50%
<laughs> เกือบ 50% อ่ะ อืม
เอาเราหักภาษีไปประมาณ7บาท
อืม
แล้วมันควรจะเหลือเท่าไหร่
ภาษีมัน
เมื่อก่อนมันอายุอย่างดีเซลเนี่ยมัน24บาท24 25บาทใช่ไหม
อืม อืม
ภาษี7บาท หักไปก็เหลือ10 17 18บาท
อืม
17บาท17บาทครึ่งหนึ่งเท่าไหร่
ตอนนี้อันนี้ดีเซลลิตรเท่าไหร่ตอนนี้
9 บาท10 บาท10 บาทบวกไปเมื่อเช้ามาลืมดู
เออตอนนี้ดีเซลลิตรเท่าไหร่
ตอนรอพรุ่งนี้ไงลืมดู
<laughs> รอเติม
แต่ผมว่ายัง20อยู่แหละ20กว่าๆน่ะ
20น่าจะ24
มัน24ก่อนลดแล้วนะ
น่าจะ24อืม
ผมไม่ได้นะต้องลดอย่างน้อยก็หักภาษีแล้วรู้ต้องลดไปครึ่งหนึ่งอะ
อืม เขาบอกว่าต้องลด30%
เรื่องภาษีไปแล้ว
ราคาเนี่ยลด 30%
ต้อง 30% จาก
อืม
เนี่ยจากภาษีหักไป7บาทเนี่ย
อืม
7บาท
ก็เนี่ย
ก่อนสมมติ24ใช่ไหมของเดิม 24 24
อืม
24หักไป17 17ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่17อาทิว่า18อะ 9 บาท
อืม คือ มีคนคำนวณแล้วว่า
9 บาทบวก7มา10
ถ้าราคาน้ำมันลดขนาดนี้นะ
ตี17 บาท
จะเหลือประมาณ16 บาทกว่า
16 17 บาทอ่ะ
ๆประมาณนี้ แต่ตอนนี้เรายังซื้อ26 บาทอ่ะ
24 25 24 23 24 นั่นแหละ
24 24 บาท 24 บาท
แล้วทำไมหุ้นน้ำมันเนี่ยตกลงระนาวแล้วเมื่อวานเนี่ยน่าจะดีใจนะเพราะว่าส่วนต่างเยอะ
ก็มัน ดีใจเรื่องอะไร <laughs> ดีใจเรื่องอะไร
ส่วนต่างเยอะ
ส่วนต่างอะไร
ก็ลดมาน้อยอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย
มันลด
โลกมันลดมันเท่าไหร่แล้วโลกมันลดมาแค่เนี้ย
ราคาในตลาดโลกอันนั้นมันยังไม่ใช่หัวจ่ายนะ <laughs> ราคาซื้อขายล่วงหน้า ที่หัวจ่ายเนี่ยเขาจ่ายซื้อกันเท่าไหร่
หรือว่าจ่ายมันก็เวลาครั้งมันก็ลด
อืม
เวลาครั้งนั้นก็ขึ้นเนี่ยเราก็ขึ้นทันทีอ่ะ
ไอ
มันไม่คิดว่าจ่ายเลยแต่เวลาทางนู้นก็ลดเนี่ยเราก็ลดช้าๆ
ไอ้ที่ขึ้นหรือลงเนี่ยที่ซื้อขายเนี่ยมันยังไม่กลั่นเป็นน้ำมันดิบ
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือเวลาเขาอ้างอิงราคาพอทางนู้นลดปั๊บเนี่ย
มันมากลั่นอีก อืม
ราคาจับไม่รู้ละอีกกี่เดือนก็ตามเถอะทางนี้ก็ลด
มันต้องเกี่ยวกันกับเรื่องของการกลั่นด้วยค่าการกลั่นอีก
ไอ้นั่นเขาประมวลแล้วเขาคำนวณแล้วพอทางนู้นลดเนี่ยก็ทางนู้นลดปั๊บทางนี้ลดอ่ะพอทางนู้นขึ้นทางนี้ก็ขึ้นทันทีอ่ะทางนู้นลดทางนี้ขึ้นช้าๆอันนี้ลดช้า
ผมเห็นเวลาทางโน้นลดทางนี้ยังไม่ลงเลยที
ๆช้าช้าช้า
นั่นไม่ลงเลยที
ช้าแต่ว่าพอทางนู้นขึ้นทางนี้ขึ้นปั๊บ
<laughs> ขึ้นทันที
ขึ้นทันที
นี่คือข้อนินทาว่าร้ายอยู่เนี่ย
คือมันจริงๆมันก็บิดเบี้ยวอยู่นะ
อืม
ครับว่าเราสมมติว่าราคาแท้จริงกับราคาในตลาดเนี่ย
อืม
มันคนละเรื่องกันนะแต่เขาก็บอกว่าเหมือนว่าเราอ้างอิงราคาสิงคโปร์ก็บอกว่า
อ่า
เวลาน้ำมันขึ้นเวลาน้ำมันลง
อืม
เขาก็ได้กำไรเวลามันขึ้นเขาก็เฉลี่ยอย่างเงี้ยเขาเฉลี่ยวิธีเฉลี่ยขาดทุนกำไร
อืม อ่า แล้วที่เขาได้กำไรเยอะ
เขาก็มาเฉลี่ยตอนขาดทุน
ๆนี่
อะไรอย่างเงี้ยเขาอธิบายอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ขาดทุนหรอกเพราะว่าปีหนึ่งก็แสนกว่าล้านปีนึงแสนกว่าล้าน
<laughs> เอา ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาดีกว่าไม่เกี่ยวกับเราเลย
เกี่ยวสิ
ผมใช้แก๊ส
ก็เกี่ยวก็ที่น้ำมันกับแก๊สอ้างอิงกันอยู่
แก๊ สขึ้นไหม
อ้างอิงกันอยู่
มันขึ้นหรือเปล่าล่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าแก๊สไม่รู้ว่าเอาตอนนี้แก๊สก็ยังไม่รู้ว่าหาราคากลางตรงไหนอะ
แก๊สตอนนี้มันมีสองอย่างคือ N กับ L
หาราคากลางไม่เจอว่า
ราคากลางคำนวณเนี่ยอ้างอิงอะไร
จะอ้างอิงที่ไหน อ้างอิงราคาพม่าไงเราซื้อจากพม่าใช่ไหม
อืม
<laughs>
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นผลกระทบนะฮะตลาดหุ้นน้ำมันลดลงไป29
ฮะ
ปีในรอบ29 ปียก
อืม
ไล่ไปตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซียนะแล้วก็ตลาดหุ้นไทยก็ ทะลุทะลวงเมื่อวานนี้ก็ตกไป100 กว่าจุด
ทะลุทะลวงนี่ไม่จะขึ้นนะรถนะ
ลดครับ ลดทะลุทะลวง
ลดลงอย่างทะลุทะลวง
นะครับ แต่เขาบอกว่าทองมีโอกาสขึ้นไป 2,600 นะ
2,600 2,700อาจจะถึง
ตอนนี้ 2,300 2,400 ใช่ไหมซื้อเก็บไว้ แต่ผมว่าคนมีตังค์ตอนนี้พี่แมนมีตังค์ซื้อทิ้งไว้หุ้นน้ำมันอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นใช่ผมอะ
ไม่รู้ ซื้อ ทองมันกำลังขึ้นเราซื้อทำไมซื้อตอนลงดิ
ทองอะยังมีโอกาสมันขึ้นต่อไงแต่ทองอะโอกาส เสี่ยงสูง
บ้านเราตอนนี้ บาทกี่ตัง
ก็น่าจะ 23,000 24,000 นะ
20,000
23,000 ป่ะถ้าขึ้นไป 26,000 ค่อยขายตัวก็ส่วนใหญ่คนมันจะไม่ขาย <laughs> จะติดดอยเอาสิแต่ว่าหุ้นน่ะ
เก็บไว้ก่อน
พอได้อยู่นะ
หุ้นมันลง ซื้อหุ้นเก็บไว้อะ
หุ้นมันลงซื้อเก็บไว้
<laughs> คนมีตังค์เก็บได้
อีกสักปี2 ปีก็ขึ้นเชื่อผม
เอาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเรื่อง ไวรัสยังไม่ได้คุย
ทำไมจะคุยอะไรไปแล้ว
ก็ไวรัสคุยเกี่ยวโยงการเมืองโยงการเมืองเนี่ยประชาธิปัตย์บอกว่า จะไม่พายเรือให้โจรนั่งแล้ว
โอ้ยพูดไปคนมีอำนาจคนไม่มีอำนาจ
แล้วก็ ธรรมนัสจะอยู่ได้หรือไม่ได้เมื่อคนในพรรคเองก็ยังออกมาไล่อยู่เนี่ย
อ๋อใครไล่
<laughs> อ๋อศิระเจนจาคะ
ธีระคือใคร
คือสสในพรรค
ถ้าประวิตรค่อยมาพูดกัน
<laughs> เดี๋ยวพักกันนะครู่เดี๋ยวกลับมาครับ